นี่เดินมาเจอ BlackBerry ป่านะคะ นี่ เล็กมากเลย โห เห็นไหมนี่ไง โชคดีจัง แต่ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องลอง เอาไปล้างก่อน เพราะว่าบ้านหลังนี้ แถวนี้เขามีหมาด้วย เห็นไหมนี่ แต่หนอนหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ ตรงนู้นก็มี ลูกเล็กมากเลย นี่ ตรงนี้ก็มีเห็นไหมคะ มันจะเป็นลูกแดงๆเล็กๆเล็กๆเล็กๆ ไม่ได้เอาถุงมา ถ้าเปรี้ยวๆก็ดีค่ะ เดี๋ยวไปทำพริกเกลือเลย นี่ มีอีกไหมอะอ๋อนี่ไง เฮ้ลูกเล็ก โอ้ย วันนี้เป็น 4 of July นะคะ ก็จะมี พลุเป็นวันชาติของอเมริกานะคะวันนี้ ก็จะได้ยินเสียงพลุประทัด โอ้ย เยอะมากเลย นี่ เห็นไหมอ่ะ โอ้ยโอ้ยมีหนาม เราก็ไม่รู้ว่าต้องเก็บสีแดงหรือสีดำ เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องเก็บสีอะไร นี่ โอ้ คือตรงนี้มันเป็นป่าเลยนะคะนี่ เจก็ตาดีมากเลย <laughs> เดินมาเห็นลูกอะไรแดงๆดำๆ เดี๋ยวชิมก่อนว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อันนี้เป็น ชิมสีไหนก่อนดีอะ สีดำแล้วกัน ไม่ล้างด้วย สีดำหวาน อร่อย สีแดง เปรี้ยวมากเลยค่ะ ต้องเอาไปคลุกเกลือน้ำปลาพริก ถ้าทางจะอร่อย ต้องมีทั้งสีดำแล้วก็สีแดงด้วย เดี๋ยวเจว่าเดี๋ยวไปหาเพิ่มดีกว่า ตรงนี้ก็มีอีกนะคะ เห็นไหม ลูกเล็กมากเลย เพราะว่ามันขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ไม่มีใครปลูก มันก็เลยลูกแค่นี้ เดี๋ยวเอาสีแดงด้วย แฮ่ โอ้ย มีหนาม เห็นไหม โอ้ ข้างบนก็มีแต่ว่า ขึ้นไปดีไหม โอเค มองในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าลูกมันจะเล็กมากเลย นี่ เล็ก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  นี่ อัน เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่า ลงดีกว่า โอ้ย อึ๊บ นี่ก็ไล่ความสุกนะคะ เมื่อกี้ไปถามมาแล้ว ถ้าเป็นสีส้มๆ อันแรกนี้นะคะ ยังไม่สุก มันต้องเป็นสีดำเลยอย่างนี้นะคะ ถือว่าสุกแล้วก็หวาน นี่ไล่ความ ต้องสีดำนะคะ ถึงจะหวาน แต่ว่าจะมีพันธุ์สีแดงเหมือนกันแต่ลักษณะคล้ายๆกันเป็นราสเบอร์รี่นะคะ อันนี้คือ BlackBerry นะคะ นี่ อันนี้ BlackBerry ต้องสีดำ ดูมือ